เคสนี้นะครับเราจะมาซ่อมนะครับ ชุดตัวกระบอกนะครับ กระบอกไอ ใบมีดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกระบอกชุดบุ้งกีนะครับ ของรถไถคูโบต้านะครับ รุ่นของตัว LA 508นะครับ LA 508นะครับกระบอก วิธีการถอดนะครับ ก็คือเราจะหมุนตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์พิเศษของเราถอดนะครับ หรือจะเป็นคอมงคอม้านะครับ ก็แล้วแต่นะครับ หมุนตัวนี้ออกเนาะครับแล้วก็ดึงแกนกระบอกนะครับ ซีลมันจะอยู่ข้างในนะครับผม ครับก็หมุนออกนะครับ ซ้ายมือนะครับ หมุนเข้าขวานะครับ จะมีโอลิงตรงนี้หนึ่งตัวนะ ตัวนี้ ดูตามคลิปไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ฮะ นะครับ นี่ จะมีโอลิงนะครับหนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วซีลก็อยู่ข้างในนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะมาถอดอย่างนี้นะคือเรารีดน้ำมันออกให้หมดก่อนนะครับไม่ให้อย่าให้น้ำมันเหลือในกระบอกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการตรวจสอบพวกนี้นะครับ กรณีที่เราถอดนะครับ แล้วสังเกตว่าไอตัว ซีลเนี่ยมันรั่วนะครับ ผิดปกตินะครับ ก็คือ หรือทุกครั้งที่เราถอดนะครับให้เราสังเกตตัวแกนเนี่ยด้วยนะครับ ว่ามันเป็นรอยเป็นตามดไหมนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นรอยหรือเป็นตามดนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราเปลี่ยนซีลแล้วไม่อยู่ นะครับเนาะนะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็จะดึงออกมาอย่างนี้ ก็ข้างในก็จะเป็นชุดลูกสูบนะครับ นี่ครับเป็นชุดลูกสูบนะครับ ตรงนี้ก็ลูกสูบก็จะมีซีลอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือเป็นตัวซีลตัวเนี่ยครับลักษณะอยู่อย่างนี้ตำแหน่งนี้ นะครับ ข้างในก็จะเป็นซีลด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะถอด ตัวน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะดึงตัวกระบอกนี้ออกนะครับ สังเกตนะครับ ตัวลูกสูบตัวนี้นะครับ ตัว slope เนี่ยอยู่ข้างในนี้นะครับนี่ นะครับ ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะหมุนน็อตตัวนี้นะครับออกนะครับ ประมาณเบอร์27นะครับ เป็นน็อตกันคายมันจะหมุนออกยากนิดหนึ่งนะครับ เกลียวก็คือหมุนออกซ้ายมือนะครับ หมุนเข้าขวามือนะครับ เป็นเกลียวปกตินะ นี่ครับหลังจากนั้นก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับ โดยใช้ตัว ค้อนยางนะครับ กระทุ้งออกนะครับ หลังจากค้อนยางกระทุ้งตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะ ลูดตัวนี้ออกมาครับ ตามแกนลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เอาครับค่อยๆกระทุ้งนะครับ อย่าให้โดนนี้เป็นรอยนะครับเห็นนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีตัวซีล นะครับ จะมีโอลิงนะครับ จะเป็นโอลิงอยู่ข้างในเนี้ยเหมือนกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้อยู่ข้างในนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาถอดนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ลูดนะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเช็คแกนนะครับ ด้วยอย่าให้เป็นรอยนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยซีลนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวสอง นะครับ แล้วก็ มีซีลข้างในเนี่ยมีอยู่2ตัวนะครับ มีซีลข้างใน2ตัวนะ เดี๋ยวมาดู แกะออกมาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับนะ นี่ครับชุดซีลก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาแกะนะครับ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแกะง่ายๆอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นตัวสักหลาดนะครับ แกะออกนะครับ แล้วก็ โอลิงข้างในนี้นะครับ นะครับ แล้วก็โอลิงเล็กข้างในนี้ นะครับ นะครับสักหลาดโอลิงเล็กข้างในตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะแข็งมากนะครับเนาะนะครับ มันจะเป็นลักษณะก็ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะตัวนี้มาถอดตัวนี้ก่อนตัวหัว อันนี้มันกรอบนะครับ มันกรอบแล้ว ก็ค่อยๆเอาอะไรแหลมๆนะครับค่อยๆค่อยๆแทงเข้าไปนะ
มันกรอบบอก
มันกรอบอยู่แล้ว ก็จะงัดลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะทิศทางซีลนะครับผมจะดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตัวกั้นน้ำมันนะครับนี่ครับจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ ลงอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่เป็นตัวกั้นน้ำมันนะครับ ตัวร่องบาบาเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับหนึ่งตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง ครับ ตัวที่สองก็ตัวกั้นน้ำมันนะครับนะ ก็จะอยู่เหมือนกันนะ นะครับ เดี๋ยวผมลองดึงออกมากัน ซีลมันขาด โอ้โห ซีลมันกรอบนะครับ นี่ครับ ก็งัดมันแตกนะครับ ตัวนี้มันแตกนะ มันแตกแล้วมันจะงัดออกค่อนข้างที่จะยากนะ แล้วก็ จะเป็นโอลิงนะครับ นี่โอลิงตัวนี้นะ ตัวนั้นก็คือเดี๋ยวผมหาคัตเตอร์มาตัดนะครับ โอลิงตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็โอลิงตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ซีล ชุดซีลนะ เนี่ย ออกมาแล้วครับ ตัวนี้ นี่ครับฝั่งซีลกันน้ำมันนะครับ อยู่ข้างล่างนะ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเล็กนะครับนี่สองตัวนี้ แล้วก็โอลิงนะครับ แค่นี้นะครับเนาะแต่ไอตัวโอลิงนี้นะครับ มันจะเป็นมันจะมีสังเกตดีๆจะมี backup ด้วยนะครับเห็นไหมครับ backup ตัวนี้ นี่ครับ backup ตัวนี้นะ นี่ backup ตัวนี้ก็ งัดออกเหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับการกระแทกของ ตัว โอลิงนะครับ นี่ครับจะมี backup แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่ผมบอกไว้นะ ตัวนี้จะแข็งนะครับ จะถอดค่อนข้างที่จะ ยากอยู่ เนี่ยครับก็จะงัดซีลออกมาอย่างนี้นะครับ ข้างในซีลก็จะมี O-ring นะครับ อีกตัวหนึ่งนะ ครับแข็งนะครับตัวนี้ งัดยากใส่ยากอยู่เหมือนกันนะนี่ครับ ครับหนึ่งตัวแล้วก็จะมี O-ring นะครับ อีกหนึ่งตัวนะนี่ครับข้างใน นี่ครับ เสร็จแล้ว แยกออกจากกันนะนี่นะครับเดี๋ยวลืม คลิปนี้ก็ เป็นอันว่าเสร็จนะครับนะ เสร็จของมัน